สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้พอดีกำลัง test เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอล test ส่งลูกค้านะครับ ก็เลยถือโอกาส รีวิวให้ดูนะครับ เมื่อรับสินค้าไปแล้วขอให้ลูกค้าเช็ค แล้วก็ตรวจสอบตามขั้นตอนที่ผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลเอาไว้วัดไฟนะครับ เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ ในการตรวจวัดอุปกรณ์ ตรวจสอบว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นได้ง่าย มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นใครมีข้อสงสัยนะครับ ดูแล้วไม่เข้าใจหรือต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อผมที่ Line ID นี้นะครับ @xmh0251s นะครับ บางทีโทรมาเบอร์นี้ถ้าผมทำงานอยู่ ผมไม่ได้รับสายต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ติดต่อที่ Line ID นี้เป็นหลักนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โหมดที่ผมจะแนะนำให้ใช้มีอยู่ 3 โหมดหลักๆนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะให้ไปก็คือตัวเครื่องสายวัดแล้วก็คู่มือนะครับ 3 โหมดหลักๆ ได้แก่โหมดอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี กรอบสีเขียวนี้นะครับ คือโหมดโอห์มเอาไว้ใช้วัดความต้านทานนะครับ ก็เช็คพวกสายไฟขาดไม่ขาดลายวงจร เช็คหลอดไฟนะครับ พวกหลอดไฟรถยนต์อะไรประมาณนี้ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เช็คได้ว่าหลอดขาดไม่ขาด นะครับ ตัวนี้ DCV คือไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ในกรอบสีขาวตรงนี้ แล้วก็โหมดที่ 3 นะครับ ACV คือไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ กรอบสีขาวตรงนี้ เวลาเลิกใช้ทุกครั้งให้บิดไปที่ off นะครับ เพื่อประหยัดพลังงาน เริ่มต้นนะครับ รูต่อจะมีอยู่ 3 รูให้ใช้ 2 รูล่างนะครับ รูบน เนี่ยนะครับ ลองดูมันจะเขียน 10 amp max unfill หมายความว่าตัวนี้ไม่มีฟิวส์ตัดการทำงานนะครับ ถ้าเราจะใช้โหมดนี้ต้อง ชำนาญการนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำให้ใช้ ถ้าวัดผิดพังทันทีนะครับ ทิ้งทันทีเลย ผมจะให้ใช้โหมดหลักๆ 3 โหมดที่ผมจะอธิบายให้ดูนะครับ เสียบสายสีดำที่รูล่างสุด เสียบสายสีแดงที่รูกลางตรงนี้นะครับ เริ่มต้นโหมดโอห์มนะครับ วัดพวกสายไฟ บิดลูกศรมาที่ เลข 200 นะครับ เริ่มต้นนะครับ รับเครื่องไปให้บิดมาที่โหมดโอห์ม 200 และเทสสายไฟสายวัดของเราก่อนนะครับ ว่าขาดหรือไม่ขาดนะครับ โดยที่เสียบเสร็จแล้วก็แตะขั้วบวกขั้วลบเข้าด้วยกันนะครับ เมื่อตัวเลขวิ่งเข้าใกล้ศูนย์นะครับ แสดงว่าดูที่จอนะครับ แสดงว่าสายไฟเราไม่ขาดนะครับ มิเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ปกติพร้อมใช้แล้วนะครับ ถ้าแตะรับเครื่องไปปุ๊บ แตะตัวเลขค้างที่ 1 แสดงว่าสายมีปัญหานะครับ แตะปุ๊บ ตัวเลขวิ่งเข้าใกล้ศูนย์นี่คือเครื่องปกตินะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย ต่อไปนะครับ มาลองเช็คสายไฟ สายไฟไม่มีขั้วนะครับบวกลบใช้ฝั่งไหนก็ได้นะครับตัวเลขวิ่งเข้าใกล้ศูนย์ จับให้ดีนะครับแบบนี้แสดงว่าสายไฟไม่ขาดนะครับถ้าวัดแล้ว นะครับผมลองแตะ ที่เปลือกอย่างนี้นะครับตัวเลขค้างที่1แบบนี้แสดงว่าสายไฟขาดในนะครับผมจำลองเฉยๆนะครับแตะอย่างนี้ตัวเลขไม่ขึ้นสมมติเราแตะที่ปลายนะครับแตะปุ๊บตัวเลขไม่ขึ้นแสดงว่าสายไฟเส้นนั้นหรือลายวงจรนั้นๆขาด ถ้าแตะปุ๊บ วิ่งเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่า ปกติไม่มีขั้วนะผมจะลองสลับเอาแดงมาอยู่ซ้ายมือ วัดความต้านทานนะครับไม่มีขั้ว อย่างนี้คือสายไฟเส้นนี้ปกตินะครับง่ายๆเท่านี้นะครับโหมดไฟไม่ดูดนะครับใช้มือสัมผัสตรงนี้ได้เลย ย่านโอห์มนะครับถ้าจะเอาไปวัดตัวต้านทานเราก็ปรับ ค่าให้เหมาะสมกับตัวต้านทานที่เราจะเอามาวัดนะครับตัวนี้200โอห์ม 2,000 ก็คือ 2K นะครับแล้วก็ 20K ตัวนี้จะลึกแล้วสำหรับคนที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ เบื้องต้นนะครับช่างทั่วไปวัดสายไฟปรับมาที่200นะครับ โอเคต่อไป DCV เลิกใช้งานบิดมาที่ off นะครับ DCV คือไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสตรงคืออะไรครับก็คือพวกแหล่งจ่ายพลังงานที่มีขั้วนะครับ ขั้วบวกขั้วลบเช่นถ่านไฟฉายแบตเตอรี่รถยนต์นะครับมันพวกนี้จะมีขั้วแบตมือถือเราก็เป็น ไฟฟ้ากระแสตรงดูนะครับชัดเจนนะครับที่แหล่งจ่ายจะมีบอกนะครับบวกลบ ตัวนี้ถ่านไฟฉายประมาณก้อนนี้1โวลต์กว่าๆตัวนี้ประมาณ3โวลต์กว่าๆแบตรถยนต์ก็จะมี12โวลต์24โวลต์เรา ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราจะวัด แหล่งพลังงานที่มีค่าเท่าไหร่เพื่อเอามาปรับ ให้เหมาะสมกับตัวเลขที่หน้าจอนี้ตัวนี้ผมวัดโวลต์กว่าๆ ให้ปรับมาที่20นะครับเพราะว่าค่ามันไม่เกิน20อยู่แล้ว นะครับลองวัดดู ตัวนี้ต้องจำไว้นะครับต้องวัดให้ถูกขั้ว ขั้วลบ เป็นสีดำนะครับใช้สีดำแตะ ขั้วบวกนะครับใช้สีแดงแตะดูที่จอนะครับ ค่าขึ้นมาประมาณ 1.3 โวลต์กว่าๆนะครับ แบตก้อนนี้ก็สมบูรณ์นะครับ พลังงานเต็มถ้าเราวัดผิดทางจะเกิดอะไรขึ้น เอาบวกมาแตะดำ ลบ ใช้สีแดงแตะเห็นที่หน้าจอไหมครับติดลบ มีเครื่องหมายลบขึ้นมาแสดงว่าเราวัดผิดด้านนะครับ ประมาณนี้ สมมุติเราเอาไปวัด power supply คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือ แหล่งจ่ายพลังงานที่เราไม่ทราบว่ามันเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ ถ้าสายมันวิ่งมาอย่างนี้นะครับ มีแต่สายโผล่มานะครับ ให้เราลองแตะ ลบกับบวก ถ้าเครื่องหมายขึ้นมาไม่ติดลบ เราก็จะรู้แล้วว่าฝั่งสีแดงเนี่ย เป็นไฟบวกวิ่ง ฝั่งสีดำเป็นไฟลบวิ่ง นี่คือการวิเคราะห์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ โอเคนะครับ มันจะกำหนดโดยสีแดงสีดำบวกลบอย่างนี้ ถ้าเกิดแหล่งจ่ายพลังงาน เกิน 20 โวลต์ทำยังไงครับ แบตรถยนต์ 24 โวลต์ พวกรถบัสอะไรอย่างเงี้ยครับ รถ10 ล้อ ให้เราปรับไปที่ 200 นะครับ เพราะว่า 20 มันแม็กแล้ว ให้เราปรับไปที่ 200 นะครับ แล้วก็ทำการวัด ประมาณนี้นะครับ ให้เรทมันเกินกว่าที่เรา ต้องการ ถ้าสมมุติเราจะวัดตัวนี้ 3 โวลต์กว่า เราก็ ปรับลงมาที่ 20 เป็นอย่างนี้นะครับ เลิกใช้งานบิดมาที่ off ผ่านไปแล้วนะครับ 2 โหมด คือโหมด โอห์มวัดความต้านทาน พวกสายไฟขาดไม่ขาด DCV วัดไฟฟ้ากระแสตรง พวกแบตเตอรี่มีขั้วบวกขั้วลบ ต่อไปโหมดนี้นะครับ เป็นโหมดที่อันตราย คือ ACV ไฟฟ้ากระแส สลับนะครับ ความหมายของไฟฟ้ากระแสสลับก็คือ นิยามง่ายๆนะครับ อะไรก็ได้ที่เราเสียบปลั๊ก เช่นพัดลม เสียบสลับซ้ายขวา อย่างนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำงานได้ แสดงว่าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ส่วนตัวนี้ไฟฟ้ากระแสตรง มันต้องต่อให้ตรงขั้ว บวกกับลบสลับไม่ได้ ถ้าสลับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงาน มาดูโหมดไฟฟ้ากระแสสลับ ก็คือปลั๊กไฟบ้านเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ไฟฟ้าบ้านเรา มีแรงดันที่เราพอทราบกันมา หรืออ่านตามข้างหลังเครื่องนะครับ มันจะอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ บ้านเราใช้ 220 โวลต์ มาตรฐานญี่ปุ่นจะ 110 โวลต์ อะไรประมาณนี้ มันจะสัมพันธ์กับตัวเลขที่หน้าจอ บ้านเรา 220 โวลต์ ถามว่าปรับไปที่ 200 ได้ไหมครับ คำตอบคือไม่ได้นะครับ ถ้าเราวัดแบตเตอรี่ 24 เราต้องปรับไป 200 ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามันเกินเรท ทีนี้บ้านเรา 220 เราห้ามใช้ตรงนี้วัดนะครับ ต้องปรับไปที่ 750 นะครับ ทุกครั้งนะครับ อย่าเผลอ ตัวนี้ใช้วัดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับ 110 โวลต์ใช้ตรงนี้ บ้านเราใช้ 220 ต้องปรับมาที่ 750 นะครับ อย่าผิด โหมดนี้เด็กๆที่ไม่มีประสบการณ์วัดต้องระวังนิดนึงนะครับ มันอาจจะ ไฟอาจจะช็อตเราได้นะครับ อย่าไปโดนหน้าสัมผัสของ ตัวหัววัดตัวนี้นะจิ้มไปเลยนะครับ บวกลบไม่มีผล จิ้มไปที่ปลั๊กเลยนะครับ นะครับไฟ เห็นไหมครับออกมาแล้ว200กว่าแสดงว่าปลั๊กตัวนี้ไฟจ่ายปกติมันไม่220เป๊ะนะครับ อาจจะ ต่ำกว่านิดนึงหรือมากกว่าหน่อยนึงให้มันอยู่ใกล้ๆ220แสดงว่า แหล่งจ่ายมาปกตินะครับ วิเคราะห์เอาไปวิเคราะห์อะไรสมมุติเราเสียบพัดลมพัดลมไม่หมุน 1พัดลมพัง2ปลั๊กหนูกัดสายหรือว่าปลั๊กมีปัญหานะครับเราก็จะรู้แล้วว่า ลองวัดปลั๊กดูซิ ไฟจ่ายไหมถ้าสมมติผมลองหลอกแล้วกันไฟไม่จ่าย วัดอย่างนี้ถ้าจิ้มดูแล้วไฟไม่ขึ้นแสดงว่าปลั๊กเสีย แต่ถ้าจิ้มดู ปึ๊บ นะครับไฟขึ้นมา200กว่าแสดงว่าปลั๊ก ไฟจ่ายปกติแต่พัดลมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียนะครับวิธีวิเคราะห์ เบื้องต้นเอาไปใช้ประโยชน์อย่างนี้นะครับ ผมจะลองสลับฝั่งนะครับเมื่อกี้ดำแดง จะ โชว์ให้ดูว่ามันไม่มีผลนะครับ ประมาณนี้นะครับคือไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ โอเคนะครับหลักๆ3โหมด ที่ จะแนะนำให้ใช้นะครับใช้เท่านี้พอนะครับ บางท่าน ร้อนวิชานะครับหรือตื่นเต้นรับเครื่องไปต่อสายผิดนะครับแล้วไปวัดไฟ มีบางคนแจ้งกลับมานะครับไฟพี่ดับทั้งบ้านเลยหรือว่ามิเตอร์มันควันขึ้นนะครับ ผมถามว่าพี่ต่อยังไงครับอ๋อพี่ต่ออย่างนี้ครับเหมือนที่น้องสอนเลย นะครับพังเลยนะครับทันทีเลย วิธีที่ต่อที่ถูกต้องนะครับต้องต่อแบบนี้ นะครับใช้สีดำสีแดงข้างบนอย่าไปยุ่งนะครับอย่าพยายามไปยุ่งเลยผมจะไม่แนะนำเลยนะครับผมขายตัวละ170 บาทเนี่ยใช้แค่3โหมดนี้คือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับมิเตอร์ดิจิตอล รับเครื่องไปนะครับทวนอีกทีหนึ่ง หรือ มิเตอร์ทุกตัวที่ก่อนที่จะใช้นะครับ เทคนิคผมเองก็คือต้องเช็คก่อนนะครับว่าสายมันปกติหรือเปล่าโดยวัดที่ย่านโอห์มแล้วก็เอาสายมาแตะกันอย่างนี้นะครับ นะ บางทีเราเอาไปวัดเนี่ยวัดตั้งนานพังทุกตัวเลย อุปกรณ์ ที่เราไปวัดมันพังทุกตัวเลยตัวเลขไม่ขึ้นนะครับสรุปนะครับตายน้ำตื้นนะครับสายไฟขาด สายวัดเราขาดเองนะครับวัดปุ๊บ สายไฟปกติแล้วก็เลือกโหมดนะครับสมมุติจะไปวัดไฟ DC AC เราต้องรู้นะครับ DC ไฟฟ้ากระแสตรงแบตเตอรี่มีขั้วบวกขั้วลบ AC ไฟบ้านนะครับพวกไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปโทรทัศน์พัดลมทีวีตู้เย็นอะไรพวกนี้จะใช้ AC นะครับบ้านเราสำคัญที่ตรงนี้นะครับปรับไปที่750นะครับ750ปึ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้า DC ก็เลือกย่านให้เหมาะสมถ้าใครไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยที่เราจะเอาไปวัด มันค่าเท่าไหร่ตั้งไว้สูงๆก่อนนะครับ ตั้งสูงๆค่อยๆแล้วค่อยๆปรับลดลงมานะครับประมาณนี้เทคนิคการใช้มิเตอร์ก็มีเท่านี้นะครับลองฝึกในโหมดง่ายๆก่อนก็ได้ครับวัดสายไฟเล่นดูก่อนแล้วก็วัดพวกแบตเตอรี่พวกถ่านไฟฉายพวกนี้เล่นดูก่อนมันจะไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องนะครับวัดให้คล่องก่อนนะครับค่อยปรับไปที่โหมด ใช้ AC อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องมีสตินะครับใช้เครื่องมือพวกนี้ถ้าวัดพลาดนิดเดียวหรือวัดสลับขั้ว ในโหมด ต่างๆมันจะพังเลยนะครับโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ อยากให้ลูกค้าได้ทราบถึงวิธีการตรวจรับแล้วก็วิธีการใช้งานเจ้ามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ทวนอีกทีนะครับใครสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามก็ติดต่อที่ Line ID นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมก็จะ test เครื่องแล้วก็ แพ็คส่งลูกค้าที่ทำการโอนตังมาแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ